มาริโอ้ เมาเร่อ ให้กำลังใจ จันจิ โดนชาวเน็ตแซะแฉ แจ็คแฟนฉัน เริ่มอ้างทำเพื่อหลาน เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนชาวเน็ตตามแซะอยู่บ่อยๆสำหรับจันจิจันจิราหวานใจของพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อโดยล่าสุดในงานเปิดตัวคอลเลกชัน Uniqlo Fall Winter สองพันยี่สิบสี่ ที่เกสรอมรินทร์มาริโอก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้รวมถึงเรื่องของเพื่อนสนิทแจ็คแฟนฉันที่เพิ่งไปเยี่ยมหลานน้องคากิพร้อมมอบลาบูบูคอลเลกชันมาริโอของตัวเองให้ด้วย จันจิโดนแซะไปบ้านเรายังอวดด้วยเหรอ แรงอยู่เนาะผมว่ามันก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแหละครับน้องไม่ได้มีอะไร ก็ถ่ายรูปเฉยๆผมถ่ายให้ด้วย เขาบอกว่าจันจิอวด ก็ไม่ได้อวดนะครับแค่อยากถ่ายกับของ เขาเครียดไหมโดนวิจารณ์เยอะ ไม่เลยครับเขาก็คิดมากนิดหน่อยผมก็บอกไม่มีอะไรมันไม่ได้มีประเด็นอะไรก็แค่ถ่ายรูปบางทีถ้ามันเป็นในแง่ลบแล้วไม่มีเหตุผลเลยเราก็ไม่อยากจะไปรับมัน แต่เหมือนจันจิค่อนข้างหัวเสียตอบโต้กลับไปถ้าไม่ชอบก็บล็อกไป ใช่ผมก็ไม่ได้อยากจะพูดแบบ aggressive อะไรนะครับก็แค่อยากจะบอกว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติทุกคนไปเที่ยวบ้านก็อยากจะถ่ายรูป ให้กำลังใจยังไงเขาโดนด่ารายวัน ก็ให้กำลังใจอย่าไปคิดมากเราก็ดูว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดก็แค่ถ่ายรูปกับของเล่นมันเป็นสิทธิของเขาจะถ่ายที่ไหนก็แล้วแต่เขา พอจันจิเจอคอมเมนต์แบบนี้บ่อยๆเขามาบ่นให้ฟังไหม ก็ไม่บ่นผมก็ให้กำลังใจเขาบอกเขาอย่าไปคิดมากมันมีอยู่แล้วคนที่ชอบเราหรือไม่ชอบเราถ้าได้อ่านในคอมเมนต์จะเห็นคนเข้ามาสู้แทนก็มีบางคนก็บอกมัน ไม่ใช่นะเขาจะถ่ายก็เรื่องของเขาผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยที่เราจะถ่ายรูปกับของบางทีผมก็ไปถ่ายบ้านจันจินะแต่คนไม่เห็นทักเลยผมก็พยายามบอกเขาอย่าไปดูคอมเมนต์แต่ห้ามไม่ได้จะดูก็แล้วแต่เขาก็บอกอย่าไปซีเรียสเลย พอเขานอยปลอบใจยังไง ถ่ายรูปให้หายเลยแต่ใช้ไม่ได้ที่ถ่ายไปหัวเราะ ล่าสุดอินโดนีเซียเอาหนังพี่มากมารีเมคใหม่ โอ้โหสุดๆเลยชื่อเรื่องกังมากกังภาษาอินโดแปลว่าพี่ก็เรียกกังมากทางอินโดนีเซียซื้อลิขสิทธิ์ทาง จี ดี เอช ไปโอก็มีโอกาสไปดูกับพี่โต้งผู้กำกับและไปกับน้องใหม่ดาวิกาด้วย ไปเจอกับทีมนักแสดงอินโดนีเซียฉายไปแล้วเป็นร้อยล้านแล้วครับผมดีใจมากๆแฟนๆที่อินโดนีเซียน่ารักมากๆตอนที่เราไปงานพรีเมียร์เขามาให้การต้อนรับโรงหนังแทบแตกโอ้ก็ดีใจทางอินโดนีเซียเขาชอบภาพยนตร์ไทยอยู่แล้ว เรามีความคล้ายกันชอบหนังผี comedy เขาก็เลยจะชอบหนังเราเวอร์ชั่นของอินโดก็จะต่างกับเราสนุกคนละแบบเขาจะมีความเป็นอินโดนีเซียเลยนักแสดงเป็นคนอินโดนีเซียหมดมีความเชื่อของอินโดนีเซียบ้าง แต่ว่าก็สนุกครับขนาดเราฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องอ่านซับก็ยังรู้สึกสนุกครับเป็น Asian star คนหนึ่งไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง เอาลาบูบูไปรับขวัญน้องคากิลูกของแจ็ค แฟนฉัน จริงๆแล้วผมให้น้องคากิครับไม่ได้ให้พ่อแต่ต้องฝากพ่อไปเพราะน้องคากิมาเองไม่ได้คือก็บอกพ่อไว้อย่างเดียวเลยว่าอย่าถ่ายรูปกับลาบูบูของผมราคาจะตกผมก็เลยบอกว่าให้คากิถ่ายได้ไหมแล้วก็เซ็นไว้ในกระดาษเลยว่าอย่าขายนะของหลานเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ทำไมกลัวเพื่อนเอาไปขาย เขาขายง่ายคนนี้ถ้าเขาร้อนเขาร้อนเขามาเลยเผลอเผลอเขามาขายผมคืนด้วยผมก็ซื้อนะไม่รู้เขาเอาสาริกาไหนมาแต่ซื้อหมดเลยให้ไปฟรีแต่ถ้าเขาเดือดร้อนผมก็ต้องซื้อคืนเพื่อนรักรักถ้าแจ็คเดือดร้อนอย่าเพิ่งขายนะโทรหาโอ้ก่อน ตั้งแต่เขามีลูกมีเรื่องเดือดร้อนใจมาหา จะมีมาหนึ่งคำคำใหม่เพื่อหลานนะโอ้ลูกนะโอ้เรามีลูกแล้วคำนี้มาบ่อยมากตอนนี้เพื่อหลานมันยิ่งใหญ่มากคำนี้มันเอาใจไปเลยแล้วหลานน่ารักด้วยไงคากิน่ารัก คิดว่าอนาคตเราจะได้เอาคืนเขาไหม อาจจะหมดเยอะกว่าเดิมเดี๋ยวรอคากิอีกนานเลยกว่าจะโตต้องอีกเยอะเลยแหละค่าเทอมอีกเขาพูดมาถ้าเดือดร้อนเกริ่นมาแล้วผมก็บอกเอาลาบูบูคืนมาได้ตังค์เพื่อนรักขออะไรได้หมดให้อย่าพูดไปพี่ ถ้าคากิพูดได้ขอลุงโอ้ให้หมดไหม โหก็น่าจะให้แต่ก็ต้องดูด้วยบางทีพ่อก็ขอเยอะแล้วไงมาลูกอีกโอ้ยหมดตัวแล้วคราวนี้หัวเราะโดนพ่อหลอกแล้ว กลัวเขาจะอ้างชื่อหลานอยากได้อะไร ตอนนี้เริ่มแล้วอยากได้เยอะเลยมีมิตรเป็นของตัวเองมิจฉาชีพเหรอหัวเราะ